สำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆเนี่ย เช่น สัตว์เลี้ยงตัวละครหรือ Robux พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะไม่ได้ผมให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทเรโทเรเฟนหรือ Pet Simulator 99 นะ และยังมีบริการจาก map อื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงระบบการเติม Robux อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อ่ะเราเหลือเวลาประมาณ 12 ชั่วโมงนะ ทางแบบเพชรซิมก็จะมีการอัปเดตเข้ามาแหละ รู้สึกว่าลีกอัปเดตครั้งนี้คือมันจะมาแปลกๆนิดนึงนะ เพราะว่ามีเจ้า Huge Train เข้ามาทุกคน เป็นเจ้าฮิวรถไฟใช่ไหม ไม่รู้ว่ามันจะมาเป็นตัวหรือว่าจะมาเป็นรถไฟแบบปกติคล้ายๆกับไอ อีเวนต์คริสต์มาส part ก่อนหรือเปล่า ที่มันมาแบบมาบนฟ้าทุกคน อะไรประมาณเนี้ย ยังไม่แน่ใจนะ แต่ว่าดูจากลีกดุดแล้วมัน <laughs> ถ้ามันจะมาเป็นฮิวแบบนี้พี่ว่ามันก็น่าสนใจนะ แถมตัวก็ยาวด้วย สมมติเรามีฮิวตัวข้างหน้าปุ๊บ แล้วตัวข้างหลังมันจะแบบว่าต่อกันละอะไรประมาณนี้ไหมแบบอย่างเช่น ถ้าสมมติพี่มีเจ้า Huge Train รถไฟที่มันเป็นไหนเช่นตัวเนี้ยเป็น train รถไฟ1ตัว แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งอะมาต่อกันต่อกันต่อกันไปเรื่อยๆจนยาวๆอะ เข้าใจไหมที่พี่พูดอ่ะ ก็ลีกอัปเดตประมาณนี้แหละมั้ง ส่วนฮิวพี่ก็สุ่มไม่ได้เลยคนมันเท่าเดิมเลยอะเป๊ะๆวันนี้พี่มีเรื่องที่พูดอยู่ประมาณ2-3 เรื่อง เรื่องแรกคือดูลีกอัปเดต เรื่อง2คือสรุปผลการสุ่มฮิว ส่วนเรื่องที่3ก็คือแจกฮิวในกิจกรรมลับ เรื่องที่2ไอสรุปผลการสุ่มฮิวใช่ไหมครั้งนี้พี่สุ่มฮิวได้หมดประมาณ7ตัวทุกคน ขาดแค่ตัวเดียวพี่ก็จะแจกฮิวได้หมดประมาณ2ตัวในที่หน้าใช่ไหม ขาด1ตัวใช่ไหมนี่พี่คิดว่าพี่จะไปซื้อเจ้าเอลหน่อยละกัน เพราะว่าราคามันค่าที่จะถูกมากๆทุกคน คือราคาถูกนะ แต่ว่าพี่สุ่มไม่ได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร2รหัสทุกคนรหัสหนึ่งมีไอ้เจ้าฮิว hunter ที่มันเป็นเนี่ย active ฮิวอ่ะก็สุ่มไม่ได้ เอาจริงดิ ราคาตอนนี้มันเท่าไหร่เอ่ย ขอดูหน่อยสิ เอล ราคา 19M ทุกคน โอ้โห ราคาแบบถูกโคตร มีอยู่ 65,000 ตัว คือมันยังไงดิ คือราคาก็ถูกนะ แต่ว่าพี่สุ่มไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไรวะ ไม่ต้อง 60,000 กว่าตัว แล้วไอ้เจ้าไฟฉายอะ ไอ้เจ้าริดอะ ริด ฮิริส มีทั้งหมด 60,000 กว่าตัวทุกคน แต่ว่าราคา 22M เหรอ อุ้ยแล้วก็แพงนะ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยไปซื้อแล้วกัน เรื่องที่2ผ่านไป เรื่อง3แจกฮิวในกิจกรรมลับ เอาเป็นตัวอะไรดี ครั้งนี้พี่ว่าพี่สุ่มไอ้เจ้าฮิวไอยูนิคอร์นได้ค่อนข้างเยอะนะ เอาเป็นว่าเจ้าฮิวยูนิโอ้ยเดี๋ยวทำไมราคามันเหลือแค่ 24M วะ โอ้ยฮิว ฮัลโหล ราคาถูกเวอร์ แต่ก่อนเท่าไหร่ว่าประมาณ 50ไปนะ <laughs> ราคาก็ถูกเกินงั้นพี่ว่าพี่แจกไปเจ้าฮิวยูนิคอร์นแล้วกันประมาณนี้อ่ะส่วนคำใบ้คลิปที่แล้วนะพี่สุ่มกล่อง gift ไปทั้งหมดกี่กล่องศูนย์ไม่เกี่ยวโอเคไหมประมาณนี้คำใบ้หาเองแล้วกัน ก็ เคียวโคนเหมือนเดิมทุกคนง่ายๆเลยวันนี้ไม่มีอะไรแล้วพี่มีกล่อง gift ทั้งหมดกี่กล่องเอ่ยกล่อง gift มีอยู่ประมาณ200กล่องเหรอ แล้วถ้าสมมติยังไม่ได้รวมอ่ะ ไม่ได้รวมไม่ต้องหมดกี่กล่อง400อ่ะ ได้เพิ่มอีก40อ่ะประมาณนี้มีทั้งหมดกี่กล่อง259กล่องอ่ะลองเปิดดูไม่ต้องลองเปิดหรอกพี่ว่ายังก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละอ่ะบูทมา เปิดไปแล้วครับพี่น้อง ถ้าได้ฮิวมาใน200กล่องมันจะเป็นอะไรที่เวอร์มากนะ
I'll be your one-up girl. So let's all jump up super high, high up in the sky. There's no power up like dancing. You know that you're
อ่ะโอเคหมดแล้วดูหน่อยซิว่าได้มาไหมถ้าได้มาก็จะเวอร์เกินไปทุกคนโอเคไม่ได้และรอดตัวไปอ่ะประมาณนี้ ไป Trading Plaza ดีกว่าทุกคนไป Titanic Party Corgi เฮ้ยทำไมราคาถูกจัง8 billion เหรอ เอ๊ะพี่รีบซื้อกันไปไหม <laughs> ราคา8 billion เลยนะ โอเคโอเคอุ้ยแต่มันราคาถูกมากทุกคน8 billion อ่ะ แล้วไอ้เจ้า Dino Cat พี่อะ Dino Cat เหลือประมาณ9 billion โอ้โห ราคาตกเกินพี่น้องเจ้าเอลฟเอลเอล ฮะไปทุกคนราคาน่าจะประมาณ 20M แล้วมั้งเท่าไหร่ครับ19เอามาเลย โดนขิงหลายรอบแล้วแม่งมีน้องคนนึงแม่งขิงมา2ตัวเลยไม่รู้ว่าใครเธอ ไหนก็ดูสิ ขอเชิญชมหน่อยตัวละครเป็นไง อ้าวเรื่องอ่ะประมาณนี้ทุกคนกันก็สำหรับคลิปนี้ไปเลยฮะ สมมติเป็นเลยฮะ